Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
มันวันนี้มาทำอะไร
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกน้อยดั้มซิ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สวนน้ำเมืองใหม่การ์เด้นอำเภอลำดวนนะคะ
ก็ไม่หนาว อาช้างเป็นครอบครัว ครอบครัวจริงนี่ไม่ได้ ครอบครัวจริง
ตีหัวหนู
พูดเข้าไปเลย
อะไร
ไม่ได้เอากระเป๋าอันนั้นมาไงถ้าเล่นน้ำเสื้อในกินอะไรก็เปียกดีเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้า
ตัวมาแล้ว
หยิบรถ
มึงก็ขอเขาออกไปเอาดิ
เออ พอเขาออกไปเอา
เออไป
ไอ้เอากล้องหน่อย
อะไร
อันนี้พี่สาวคนแรกของเรานะ
สวย
ส่วนสูงไม่ถึง150ทั้งบ้านได้บัตรเด็กเข้ามา บัตรคนใหญ่100 บาทบัตรเด็ก80 บาทแล้วบ้านมุกตัวเตี้ยทั้งบ้านนะคะ คิดยังไงมาเล่นน้ำตอนฝนตก <laughs> เนื่องจากว่าตอนแรกเราจะไปห้วยละไซ ทีนี้ฝนตกเนาะ เราก็ ไปเดินห้างอยู่ โลตัสปราสาทเสร็จ แล้วพี่สาวจะกลับกรุงเทพวันพรุ่งนี้ คือมีเวลาแค่วันเดียว เราก็เลยหาที่เที่ยว ทั้งๆที่ฝนตก ไปเอากระเป๋าก่อนเดี๋ยวค่อยมาเช่าชุด เอาไปนู่นแหละ
เอาตรงนี้มันไม่มีหรอ
ไม่มี ถ้าฝนมันหยุดเราค่อยเดินข้ามมาเล่นฝั่งนี้ก็ได้ ฝนหยุดแล้วเนี่ย
เอาไง
แล้วก็พาเด็กเล่นฝั่งนู้นก่อนถ้าเราอยากเดินเล่นเราข้ามมาฝั่งนี้
เราจะไปขีดทำ
ไปเช่าชุด ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากนี่มุกจะไป ร้านเนื้อย่างน้องแผ่นดินต่อ ที่อำเภอสังขะค่ะเดี๋ยวรอครอบครัวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวพาไปดูแม่ แม่เอากล้องไหน <laughs>
กล้องแน่ออกกล้องแน่
2 นิ้วอีก มาบริเล่นน้ำมายัง
ยังจะได้หนาวสิตายเนาะ
อมรเล่นน้ำจะปากสั่นนะ
มา
มาเล่นน้ำวันฝนตกค่ะทุกคน คือถ้าเราไม่มาเที่ยวก็ไม่ได้เพราะว่าพี่สาวจะกลับกรุงเทพอะ ใส่เสื้อเด็กน้อยทำไม
ฮะ
ส่วนสูงไม่ถึงนะคะ
นี่ไงสูง
เขาบอกว่าต่ำกว่า150ได้บัตร80ได้ทั้งบ้าน
ยิ้มตะนุยยิ้ม
เอา ใส่มาตรฐานนะบ้าน
ใครสวยยกมือขึ้นเร็ว จุ๊บปากพันปิ้นแล้ว
โอ้
ปาก
ย
ฮะ
หมูต้น
หนูอยากดูไดโนเสาร์ว่ะ
ไปพาไปดูไดโนเสาร์มานี่
ไปค่ะ ก็คืออย่างว่าเนาะ <laughs> น้องมาเล่นน้ำไม่ได้เอาเสื้อในเกงในมาเกงในเปียก นี่ค่ะรอครอบครัว เอ้ยหนาวมาก มุกเองก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศภายในให้ดูนะคะเปลี่ยนชุดได้กระโดดน้ำ อย่างเดียว แล้วแบบน้ำเข้าจมูกด้วยเล่นสไลเดอร์น้ำเข้าจมูก <laughs> ไปค่ะ
เป็นไร
<laughs> แล้วไม่เอามา ไปดูน้องส้มระแวงกันดีกว่าแล้ว หนาว อ้อนหาหัวชาร์จให้หน่อยดิ มันอยู่ในรถนั่นแหละไม่รู้มันอยู่ตรงไหน มา อันนี้รถมุกอันนั้นรถพี่สาวคนแรกนะคะเดี๋ยวมุกหาหัวชาร์จก่อน อ้วน หมูตอน กินไม่ได้สนใจใครเลย
ตอนยิ้ม
อ้วน สนุกไหม
ยิ้มทำปากหมูปุ๋ง
สนุกไหม โอ้ยปากหมูโอ้โห นอนสนุกไหมวันนี้
สนุกไหมตอบสิ
ฮะ
สนุก
สนุกที่ไหนที่เล่นน้ำบ่ อยากไปอีกไหม
อยากไปอีก
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านน้องแผ่นดินบุฟเฟ่อำเภอสังขะนะคะ รถก็จอดไว้หน้าร้านฝั่งนู้น ก็ได้ซุ้ม 7ริมน้ำนะคะเอา
เอาวุ้นเส้นอีกไหม ต้มไปเลยนี่ไงมันอืดแล้ว
ฝนก็ลินทั้งวัน บรรยากาศประมาณนี้ คนไม่ค่อยเยอะค่ะ แต่จะเดินไปถ่ายรูปก็ จะไปถ่ายรูปไม่อ้อยฝั่งโน้นมันก็มีที่ถ่ายนะแต่ว่าฝนมันลินอะ
กินก่อน
กินก่อน
นี่เมย์
ใส่เลย
เดินเล่นต่อ มันอย่าไปอมกระดาษสกปรก
หนาว
อย่าวางไว้วางไว้
ไปไหนไปด้วยช่วย20เสื้อแดงๆนะมันไปไหนไปด้วยมันไม่เสียตังค์เลยเนี่ย กินก็กินนี่ฝั่งนี้ด้วยมันกินกันหลายคนเลย
ตูดกินกับกู
ว่าแต่มันสิใส่สุดอันคือเฮาลิ้นน้ำมันบ่ใส่เว้ย มันไปใส่อันเสือกับกางเกงผู้ชาย
ใครจะไปใส่ เห็นแต่กางเกงไหน
<laughs> มันแต่ว่าสไลเดอร์
เดี๋ยวเห็นดากลาย
ตอนอยู่ในน้ำอ่ะกระโปรงมันลอยเนาะบัดนี้มันก็เห็นไอ้สุดนั้นมันเกงในมันสีชมพูไหมของเขาเนี่ย
เห็นไหม
เห็นเกงในสีชมพูเนาะ
ฉันก็ซื้อชุดบิกินี่
สิอีอ้อยสิให้ใส่อันสุดสีชมพูอันนั้นบ่มีกระโปรงปิดซ้ำมีแต่กางเกงใน
เอาโชว์
<laughs> ด่าก็
จะง่อยแล้วแหละ
อู้มัน มัน อู้ คันนี้บ่
อืมฉันเห็นละ
อู้ยังกับรถแห่เลย โอ้ของแท้ของแท้ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว แต่ในใจเราไม่มีใครนะ <laughs> แซ่บไหม
คุณเยอะขึ้น
โอ้อันนี้นี่พี่สาวคนแรกกันดิ อันนี้คนที่สอง
อย่า
โอ้กำลังจะถามคนที่สาม มุกคนที่สามเสื้อแดงๆอ้วนๆ ไม่สวยอ่ะ คนที่สี่
มันกินด้วย มันยอก
โอเคทุกคนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ กินเที่ยวทั้งวันม่อนครับ
ครับ
ลา FC ก่อนเร็ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
คร
ครัับ
บ